สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว GravitechThai ทุกคนนะคะ ตอนนี้นุ้ยอยู่ใน convention hall ค่ะ ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ นุ้ยอยู่ในงานแข่งขันหุ่นยนต์นะคะ TPA Robot Contest Thailand Championships ค่ะ ประจำปีพศ 2557 ค่ะ ระดับอุดมศึกษารอบคัดเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นโซนที่ใช้สำหรับให้เตรียมตัวค่ะสำหรับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ซึ่งในปีนี้ค่ะมีสถาบันการศึกษาที่สนใจแล้วก็ส่งเข้ามาแข่งขันทั้งหมด 52 ทีมนะคะ จากทั่วประเทศเลยค่ะ และเดี๋ยวเรานะคะไปลองคุยกับน้องๆดูค่ะว่าน้องๆเนี่ยมาจากทีมอะไรจากสถาบันใดกันบ้างค่ะ แล้วก็น้องๆเนี่ยมีความพร้อมในการเตรียมหุ่นยนต์ของตัวเองเนี่ยแค่ไหนค่ะ
ครับสวัสดีนะครับก็คือพวกผมมาจากทีมสามชุก V7 นะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะครับศูนย์สุพรรณบุรีครับผมก็วันนี้พวกเรามางานนะครับแข่งหุ่นยนต์นะครับ ABU ก็ มีความรู้สึกนะครับดีใจแล้วก็ความพร้อมของทีมก็ ถือว่าอยู่ในดีในระดับหนึ่งครับผมพวกเราก็เต็มที่กันมากๆครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทีเดียวนะครับทุ่มเทให้กับงานชิ้นนี้กันมากๆถึงแม้ว่าทีมของเรานะครับจะไม่ได้ดีเด่นไปกว่าคนอื่นนะครับไม่ได้จะ ดีเลิศประเสริฐศรีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ออกมาก็คือทำด้วยใจครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้ ผมก็มาจาก เชียงรายนะครับชื่อทีมว่าทีมลูกพ่อขุนแมงลายครับ ตอนนี้ความพร้อม ของหุ่น ทีมผมก็ประมาณ 70% นะครับ ก็ยังไงก็จะสู้เต็มที่ครับในการแข่งครั้งนี้ครับ
พูดอะไร
เชียร์
ยังไงก็ช่วยเชียร์ทีมเราด้วยนะครับผมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับพวกเรามาจากทีมที่มีชื่อว่าทีม E12 ครับ เป็นทีมของคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ แล้วก็อันนี้ครับข้างหลังก็เป็นหน้าตาของหุ่นยนต์ของเรานี่เองครับ ก็ สำหรับในการแข่งครั้งนี้ครับความพร้อมของทีมเราอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ 100%เลยทีเดียวแต่ก็ มีความก็ต้องมีการซักซ้อมอีกนิดหน่อย ครับ แล้วก็ สำหรับทีมของเรานะครับ จะสมาชิกในทีมเนี่ยจะมาจากชุมนุมโรบอท ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ก็พวกเรารวมตัวกันครับแล้วก็ ช่วยกันสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมาสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับช่วยเชียร์ทีมเราด้วยนะครับเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากทีม Inlock Alpha และ Inlock Atom ค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ สำหรับความมั่นใจในการแข่งขันนี้พวกเราถือว่าเตรียมตัวมาค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็อยากให้ ทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อกมลมาแก้วครับแล้วก็เพื่อนๆทีมลูกเจ้าพ่อทะเลแก้วครับ ทีมของเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้เราก็มาเข้าร่วมแข่งขัน ABU 2014 ครับ ความพร้อมของหุ่นเราก็มี เต็ม100%ครับแต่ บางสิ่งบางอย่างก็มีติดขัดอยู่บ้าง ในเรื่องของการซ้อม อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สนามจริงที่มาในวันนี้ก็ค่อนข้างต่างจากสนามที่เราซ้อมอยู่พอสมควรครับ ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคน เป็นกำลังใจเชียร์ทีมของเราด้วยครับ อาจจะเป็นมหาลัยไม่ดังครับ แต่พวกเรามุ่งมั่นเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม ชื่อภูวดลจูนพิราครับ ชื่อเบนเป็นตัวแทนของกลุ่ม จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมเข้าแข่งขันABU TPA Robot 2014 ในครั้งนี้นะครับ ทีมของพวกผมนะครับก็มีกัน 6 คนนะครับ ตอนนี้ก็เพลียกันมากก็ <laughs> หนักกับการทำเจ้าหุ่นตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็หุ่นตัวนี้ครับเป็นหุ่นแมนนวลนะครับ ที่ใช้ในการแข่งขันTPA 2014 ในครั้งนี้นะครับ ก็ มี หุ่น แม่กับหุ่นยนต์ลูกนะครับ คือเจ้า ตัวนี้ของเรานะครับ นี่แหละครับ ในการทำงานของหุ่นยนต์นะครับ ก็ จะเป็นแบบหุ่นยนต์แม่กับหุ่นยนต์ลูกไป ทำภารกิจต่างๆ ให้ครบทั้ง 4 ภารกิจนะครับ ครับ ก็ ขอฝากเชียร์ทีมของพวกเราด้วยนะครับ <laughs> ทีมลูกพ่อขุนแสนแสบนะครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
แล้วตอนนี้นะคะนุ้ยก็มาอยู่ที่สนามที่ใช้ในการแข่งขันค่ะ สำหรับคอนเซปต์ของสนามนะคะแล้วก็กติกาที่ใช้ในการแข่งขันก็คือ อุ่นไอรักค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันนะคะจะต้องสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา2ตัว เป็นหุ่นยนต์แม่กับหุ่นยนต์ลูกค่ะ โดยที่หุ่นยนต์แม่นะคะจะกำหนดให้เป็นหุ่น manual และหุ่นยนต์ลูกจะกำหนดให้เป็นหุ่น auto ค่ะ เวลาที่ใช้ในการแข่งขันในแต่ละรอบนะคะ ก็จะให้เวลา 3 นาที ให้เวลา set up 1 นาทีค่ะ เมื่อเริ่มสตาร์ทหุ่นยนต์แม่จะต้องอุ้มลูกนะคะ พาไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆ 3 ชนิดที่อยู่ในสนาม ก็จะมีพาไปเล่นกระดาน6ไปแกว่งชิงช้า แล้วก็ไปเดินบนเสาค่ะ ซึ่งคะแนนจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละเครื่องเล่นนะคะ ทีมที่ทำคะแนนได้มากกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้ามีทีมใดเล่นเครื่องเล่นครบทั้ง 3 เครื่องเล่นแล้วนะคะ ก็จะมีโอกาสมาเล่นเครื่องเล่นที่ 4 ที่อยู่ตรงกลางค่ะ นั่นก็คือการปีนบันไดเครื่องเล่น ทีมที่สามารถเล่นเครื่องเล่นที่ 4 แล้วก็ทำได้สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ชนะทันทีค่ะ
หมดเวลาการแข่งขันครับเดี๋ยวรอสรุปผลการแข่งขันครับจากคณะกรรมการ คู่หนึ่งนะครับ
บริษัท GravitechThai ของเรานะคะ ก็ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ โดยเรานะคะมาจัดบูธแสดงสินค้าค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์บริษัทด้วยค่ะ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์ TPA Robot Contest ค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องๆ 32 ทีมที่ผ่านเข้ารอบค่ะ รอบต่อไปค่ะจะจัดขึ้นที่ MCC Hall The Mall บางกะปินะคะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ไปรับชมที่ MCC Hall The Mall บางกะปิได้ค่ะ เพื่อนๆ นะคะสามารถร่วมพูดคุยกับนุ้ยแล้วก็ทีมงาน Gravitech ได้ค่ะ ผ่านทางเว็บบอร์ดของเว็บไซต์เรานะคะ หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาที่ Facebook ก็ได้ค่ะ และยังไงนะคะฝากติดตามวิดีโอของเราใน YouTube ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ